สวัสดีครับผมลูกค้าเพจ ซี อี เรดิโอ ทุกท่านนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับโปรโมชั่นนะครับสำหรับเครื่องแดงที่ประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ซื้อแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยื่นขอใบอนุญาตนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องที่ได้รับการยกเว้นใบอนุญาตนะครับ เป็นเครื่องที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่เครื่องเถื่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับภายในกล่องนะครับ อันนี้เรามาเปิดโปรโมชั่นเป็นคู่กันเลยครับ นะครับ นี่เลยนะครับผมคู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า นะครับนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นสีแดงนะครับ ที่สำคัญคือมีทะเบียนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทั้งสองคู่เลยนะครับ ไม่ใช่ทั้งสองคู่นะครับ เป็นทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งสองตัวนะครับ นะครับ ไม่ใช่เครื่องเถื่อนนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เครื่องนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ได้รับการยกเว้นใบอนุญาตนะครับ ไม่ต้องขอใบอนุญาตนะครับ คู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับลูกค้า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ อินบ็อกซ์ เพจได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ สำหรับวิทยุสื่อสารทั้งสองตัวนี้นะครับ มีช่องใช้งานให้มากถึง เก้าสิบเก้า ช่องนะครับ มีช่องใช้งานให้มากถึง เก้าสิบเก้า ช่องนะครับ มีช่องที่เป็น เข้าระบบ ป้องกันการดักฟังด้วยนะครับผม มีช่องที่เป็น เข้าระบบป้องกันการดักฟังไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทางร้านได้โปรแกรมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคำว่าป้องกันการดักฟังก็คือเขาฟังเราได้แต่จะฟังไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นภาษาต่างดาวนะครับผมนะครับทางร้านได้ใส่ระบบโปรแกรมสแกมเมอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้งานโดยที่ไม่มีใครเข้ามารบกวนเราได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับผม ช่องใช้งานทั้งหมดนะครับมี เก้าสิบเก้า ช่องนะครับ เก้าสิบเก้า ช่องนะครับ โดยสามารถเลือกที่หน้าจอได้เลยนะครับ นี่ครับ กดเลื่อน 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 นะครับ สามารถเข้าใช้งานร่วมกับเครื่องแดงได้ทุกรุ่นนะครับ นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องแดงได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ สามารถที่จะเอามาตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้ร่วมกันได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จะใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ เดี๋ยวกดตัวนี้นะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็ค
เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค
เห็นไหมครับ ใช้งานร่วมกันได้กับเครื่องแดงทุกรุ่นเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับ มันจะมีระบบป้องกันการรบกวนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ช่อง ช่องห้านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่ช่องห้านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลองกดเครื่องนี้นะครับ อ่าผมกดเครื่องนี้นะครับผมกดเครื่องนี้เห็นไหมครับไฟเขียวขึ้นนะครับไฟเขียวขึ้นแต่สัญญาณไม่เข้านะครับสัญญาณไม่เข้า นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับช่องห้านะครับช่องสอง โอเคเนี่ยครับช่องห้าสัญญาณเข้านะครับ คือตัวสัญญาณตัวนี้เข้านะครับเป็นสีเขียวแต่ว่าไม่มีเสียงนะครับเห็นไหมครับแต่พอเครื่องนี้กดเข้าไป เห็นไหมครับมีเสียงนะครับ มีเสียงตัวนี้จะมีเสียงนะครับ นี่ครับ กดหากันได้สองตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่สามารถกดเข้าร่วมกับตัวนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าสองตัวนี้ใส่รหัสป้องกันการรบกวนอยู่นะครับและที่สำคัญกว่านี้นะครับ เวลาที่เราพูดไปนะครับสังเกตที่ตัวนี้นะครับ ผมได้ใส่รหัสป้องกันรหัสป้องกันการดักฟังนะครับเวลาเราคุยนะครับมันจะเป็นเสียงเหมือนมนุษย์ต่างดาวนะครับลองฟังดูนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะครับผมลดเสียงไว้นะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับเป็นเสียงมนุษย์ต่างดาวเราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับลองฟังดูนะครับตอนนี้คือ ได้ ป้องกันการรบกวนหรือว่าป้องกันการดักฟังนะครับ
เห็นไหมครับเสียงจะเหมือนกับอู้อิวอี้เหมือนกับเสียงมนุษย์ต่างดาวนะครับลองฟังใหม่อีกทีนึงนะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นไหมครับ ลูกค้า ฟังรู้เรื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้คือ เป็นระบบป้องกันการดักฟังนะครับ
เห็นไหมครับฟังข้อความเราไม่รู้เรื่องนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องได้เข้าระบบป้องกันการดักฟังนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องนี้ที่คุยหากันดูนะครับทีนี้เพราะว่าตัวเนี้ยได้ใส่รหัสป้องกันการดักฟังเหมือนกันนะครับทีนี้มันจะคุยรู้เรื่องนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ ลืมเอาเสียงขึ้นนะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่
เห็นไหมครับเสียงฟังชัดรู้เรื่องครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันอยู่ใกล้กันมันถึงหอนนะถ้าถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กันจะไม่หอนนะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
เห็นไหมครับสองเครื่องนี้คุยกันได้แต่เครื่องนี้ จะคุยหรือว่าดักฟังแทบจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าคุยกดเข้ามาหาก็ไม่รู้ก็เครื่องสองเครื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะฟังได้ ไอตัวเครื่องนี้นะครับก็ฟังได้แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นเสียงมนุษย์ต่างดาวไปเลยนะครับผมเพราะฉะนี้คือจุดเด่นนะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะเป็นร้านค้าร้านอาหารร้านหมูกระทะนะครับลานจอดรถหรือห้างสรรพสินค้าโกดังนะครับใช้ภายในอาคารใช้ภายในกลุ่มงานของท่านนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับติดต่อกันในที่โล่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งกิโลหรือว่าเกือบเกือบสองกิโลนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมในที่โล่งนะครับส่วนในอาคารก็ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยพอได้นะครับในอาคารนะครับซึ่งเป็นอาคารที่ไม่ใหญ่มากนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าร้านอาหารนะครับสนามกอล์ฟนะครับจุดที่ไม่ได้ใช้งานระยะไกลหรือว่าเป็นจุดที่ไม่ใช่เป็นจุดอับสัญญาณนะครับใช้งานได้สบายๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ HIMAX วี เอ็กซ์ อ่า HIMAX วี เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ นะครับ HIMAX วี เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ นะครับคู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับคู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเป็นเครื่องมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและได้รับการยกเว้นใบอนุญาตนะครับไม่ต้องขออนุญาตใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอโปรโมชั่นไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ